สวัสดีไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ทั้ง 113 โรงเรียนกับ 2 สาขานะครับ วันนี้ศน.ณัฐกิตติ์ได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ มาบอกเล่าความสำเร็จในการเข้ารับการอบรมนะครับ ในการจัดการอบรมหลักสูตร Y.L.G ปัตตานี 2 นะครับ ได้ฝากหลักสูตรเข้าร่วมกับกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ทางกลุ่มพัฒได้จัด 11 หลักสูตรรวมของเราด้วยนะครับ หลักสูตรของ Y.L.G นั้นเข้าไปอยู่ในหลักสูตรที่ 2 นะครับ ชื่อหลักสูตรว่า OBEC Content Center 2 นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณท่านแกนนำของทุกโรงเรียนนะครับ ที่ได้จัดอัลบั้มนะครับไว้ในกลุ่มไลน์นะครับทำให้ทางเขตพื้นที่ได้มองเห็นว่าการพัฒนาตัวเองนะครับ ของคุณครูบุคลากรตลอดถึงผู้บริหารนะครับ ตอนนี้ขับเคลื่อนอย่างเต็มใจเต็มที่นะครับ แต่ความจริงแล้วนั้นทางสำนักงานเขตพื้นที่เน้นการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ ทุกหลักสูตรเรียนรู้ได้ตลอดปีนะครับ เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime นะครับ เรียนรู้ตามความสมัครใจนะครับ เข้าไปดูความสำเร็จของหลักสูตรที่ 2 นะครับ ขอบคุณทางกลุ่มพัดมากที่ให้ลิงก์สำหรับการเข้าไปดูความสำเร็จของหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนะครับ วันนี้ศน.ณัฐกิตติ์ขอนำเสนอหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับ OBEC Content Center 2 นะครับ นั่นหมายถึงเป็นหลักสูตรของ Y.L.G นั่นเอง เชิญครับ
ตรงนี้มาดูสถิติการเข้าเรียนนะครับ ในหลักสูตร OBEC Content Center นะครับผม ตอนนี้มีผู้เข้าเรียนและก็สอบหลังเรียนนะครับ เพื่อรับเกียรติบัตรนั่นเองนะครับ สถิติหรือยอดนะครับ ณวันนี้ วันที่ 26 เมษายน 2567 นะครับ มีผู้สอบไม่ผ่านอยู่ที่ 300 กว่านะครับ 380 ครั้งนะครับ นับเป็นครั้งของการเข้าสอบนะครับ เพราะว่าการสอบหากว่าสอบยังไม่ผ่านใน 15 ข้อ ต้องได้ 12 ข้อขึ้นไปนะครับ หากว่าได้ 1 หรือได้ 0 หรือได้ 11 เนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับ เลยนับครั้งได้ 380 ครั้งนะครับสำหรับผู้ที่สอบไม่ผ่าน ส่วนผู้ที่สอบผ่านอยู่ที่ 1,487 ครั้งนะครับผม หลักสูตรที่ 2 OBEC Content Center นะครับ ส่วนอีก 11 หลักสูตรนั้นต้องไปตามที่เจ้าของหลักสูตรหรือทางกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรนะครับผม ตรงนี้สน.นำมาเฉพาะ OBEC Content Center 2 นะครับ ทีนี้ในการอบรมครั้งนี้นั้นมันมีทั้งหมด 11 หลักสูตรนะครับ ที่ทางกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาได้จัดขึ้นนะครับ ใช่แล้วครับ OBEC Content Center เป็นเพียง 1 หลักสูตร ตรงนี้มีการแชร์ลิงก์ไปด้วยนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วไม่ได้ทำงานในสังกัดปัตตานี 2 ทักมานะครับ ศน.ณัฐกิตติ์จะส่งลิงก์ให้นะครับ มีหลักสูตรทั้งหมด หลักสูตรดีๆทั้งนั้นเลย 11 หลักสูตรเนาะ แต่สน.จะตามเฉพาะหลักสูตรที่ 2 เนื่องจากว่าต้องเอาผลมาประมวลเพื่อรายงานเพื่อขับเคลื่อนงานต่อไปในส่วนของการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนนะครับ และเดี๋ยวจะมีโครงการต่อเนื่องอาจจะมีหลักสูตร OBEC Content Center 3 เกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ในโครงการเดิม เราจะมีโครงการต่อเนื่องอีกโครงการหนึ่งในไตรมาส 3 และ 4 นะครับ นี่คือหน้าตาของลิงก์ที่ทางกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้นะครับ ตรงนี้ณัฐกิจขอ นี่ขอแนะนำหลักสูตรที่ตรงกับ OBEC Content คือหลักสูตรที่ 2 นั่นเองนะครับ มี 5 คลิปด้วยกันครับ ทดสอบก่อนเรียน ดูคลิป 5 คลิป และทดสอบหลังเรียน หลังจากนั้นท่านก็จะได้รับเกียรติบัตรผ่านทางอีเมลที่ท่านได้กรอกไว้นะครับ ดังนั้นเวลากรอกข้อมูลชื่อนามสกุล ตำแหน่งนะครับ ขอให้กรอกด้วยความระมัดระวังด้วย ระวังที่สุดก็คือชื่อเมลนะครับ หากว่ากรอกพลาดผ่านแล้วเกิน 80% เนาะ เกียรติบัตรก็ไปไม่ได้ ทีนี้มาดูในส่วนของกลุ่ม LINE Y.L.G ประจำโรงเรียนนะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ Y.L.G ได้แนะนำให้ทางกลุ่ม LINE ประจำโรงเรียนได้เปิดอัลบั้มนะครับ ในการเก็บเกียรติบัตรทุกหลักสูตร ของคุณครู เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในระดับโรงเรียนนะครับ สน.เป็นแค่พี่เลี้ยง ในกลุ่ม LINE Y.L.G ประจำโรงเรียน สน.ขออนุญาตเข้าไปอยู่เป็นพี่เลี้ยงดูแลท่านแกนนำและให้ความช่วยเหลือโดยภาพรวมนะครับ แต่สิทธิ์ที่จะดูแลออกรหัสต่างๆ เป็นสิทธิ์ของท่านแกนนำนะครับ โดยการควบคุมดูแลของท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงครับ
ก็ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมและยินดีนะครับ ตอนนี้เกียรติบัตรของเราออกไป1,000กว่าแล้วนะครับ 1,400 กว่าฉบับแล้วเกียรติบัตรออกไปนะครับ ขอขอบคุณทางโรงเรียน ขอบคุณอย่างยิ่งไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงนะครับ ท่านแกนนำกำลังสำคัญยิ่งของสำนักงานเขตพื้นที่รักกันตลอดไปครับ สู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ